สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ 77UPLive นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราล็อกอินเข้าไปเลยละกันเนาะ โอเคครับผมเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมให้เราไปที่คาสิโนนะครับในคาสิโนนะครับจะมีพวกบาคาร่ามีเกมมีสล็อตอะไรมากมายเลยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นเกมค่ายนี้ละกันนะครับที่เป็นรูปโล่แบบนี้เนาะเวลาเข้าไปกดปุ่มทางขวานะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะเพิ่มเครดิตเข้าไปด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราเอาทุนไป 3,000 เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม กด add นะครับ มาลุยกันครับผม รอสักครู่นะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับในค่ายนี้คุณผู้ชมจะมีเกมอื่นๆอีกหลายค่ายมากมายเลยนะครับทั้ง Patmatic Play PG Soft แล้วก็ Red Tiger นะคุณผู้ชมวันนี้ผมจะเล่นเป็น PG Soft นะครับคุณผู้ชมเอาเป็นเกมอะไรดีเอ่ย เอาไปเกมนี้แล้วกันคุณผู้ชมเกมคีบตุ๊กตานะครับเกมนี้ก็เข้าไวมากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับ PG Soft เนาะมาลุยกันนะผม รออีกสักครู่หนึ่งนะครับรอโหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูรายจ่ายก่อนนะครับคุณผู้ชมพวกสัญลักษณ์ต่างๆเนาะจะได้ไม่งงอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับคุณผู้ชมคลิปตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็คอมโบไปเรื่อยๆเนาะ โอเคส่วนอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับเป็น Y นะครับ เลื่อนลงมานะครับ scatter มา3ตัวเข้าโบนัสเกมสุ่มตุ๊กตามาให้3ตัวเพื่อเปลี่ยนเป็น Y นะครับเกมนี้เกม30รายจ่ายนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรา bet สัก120แล้วกัน มาเริ่มครับผม โอเคไปค่อยๆไปคุณผู้ชมไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ได้กด auto ไม่ได้กดเทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเร่งรีบยังไงก็กดได้นะครับคุณผู้ชม อ่ะไปครับผม อันนี้ bet 120นะคุณผู้ชม โอ้เปิดนี้เท่าไหร่เอ่ย480เนี่ย อ่ะไป เอาสวยครับผม4ใบนะครับ โอ้800แน่คุณผู้ชมไปลุยกันต่อเลยนะครับ โอเค อ่ะมาไหม scatter scatter จะมาช่อง2 3 4นะคุณผู้ชมลืมบอกไปนะครับ โอเคไม่มานะครับ อ่ะ ลงไหมรอบนี้ อ้าวลงแล้วคุณผู้ชมลงแล้วนะครับมาเข้าโบนัสเกมแล้วนะครับมาไวมากนะครับคุณผู้ชม มาไวมากครับเดี๋ยวดูนะครับว่า bet 120จะเป็นยังไงเนาะ ถ้ามาลายดีๆนี่สวยมากเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคลายแรกมาเป็นตัว Q กับหมูเนาะ560ไม่น่าเกลียด สิงโตครับผม ไม่เข้าสิงโตนะคุณผู้ชมเข้าเป็นตัวอักษรนะครับ อ่ะตัว K อ่ะได้เป็นหมูกับตัว J เนาะ เหลืออีก4สปินนะคุณผู้ชม โอ้วันนี้ไม่เกี่ยวกับ Y นะครับ ฟรีอีกแล้ว ไม่ค่อยจ่ายคุณผู้ชมไม่ค่อยจ่ายนะครับรอบนี้ สุดท้ายแล้วครับผม อ่ะ 420 ไม่ค่อยจ่ายนะครับคุณผู้ชมรอบนี้ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร จบมาที่ 2,620 เนาะ ยังไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม วันนี้มีทุนมาที่ 3,000 ตอนนี้ก็ขึ้นมา 5,520 แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมคลิปนี้ไว้ครั้งหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำเกมอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ